พี่อ๊อฟเป็นคน จัดขบวนค่ะ
ใช่
พี่ก็เป็นไงว่าเป็นคนจัดขบวนเลย
เป็นผู้กำกับของเรา
ก็จัดขบวน
คือเป็นความตั้งใจ
ตั้งใจ
ก็ทำ
มารวมกัน
เนื่องจากว่าเป็นอาจารย์เป็นร่างของอาจารย์เราเพราะเราก็ลูกศิษย์ทุกคนก็ช่วยกันแบกแค่นั้นเองแต่ว่าจัดให้มันเป็นระเบียบนิดนึงการสวยงามการสลับเปลี่ยนการอะไรเงี้ยก็ ใช้เวลาฝึกมากนานพอสมควรประมาณ
2 เดือน
2 เดือนกว่า
ก็เห็นบอกว่ามีการซักซ้อมกันด้วยอะไรเงี้ย
เขาก็ตามเวลาที่มีครับก็
ค่ะแล้วก็
ถ้า
มีเล่นโขนด้วยไหมคะ
ไม่ได้เล่นครับ
ไม่น่าหมายถึงว่ามีโชว์
อ๋อแล้วครับครับครับ
คือเป็นความตั้งใจอยาก
ครับ
ให้หม่อมน้อยได้
คือ อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์ไก่ค่ะ
อาจารย์ไก่เขา
ไก่แก้ว
เขาก็เอาโขนมาเล่น เพื่อให้อาจารย์ชมนะครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสักครู่จะไปร้องเพลงใช่ไหมคะ
ครับ
กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรม
มีร้องเพลง
ค่ะ
อาจารย์
มีร้องเพลงแล้วก็มีการกล่าวไว้อาลัยโดยครอบครัวของหม่อมน้อยนะคะ
ศิลปินที่ร้องเพลงก็มีอนันดามี
คุณชรัตน์
พี่แต้มชลาด
คุณตู่นันทยา คุณต้งเหน่งรัตเกล้า
แล้วก็พัด ครับสี่คน
ถามพี่ชายก่อนค่ะเมื่อกี้เป็นไงตอนที่ แบก
ที่ได้แบก
ร่างของอาจารย์ของเรา
คือเมื่อกี้ ตอนที่ได้ยินพี่ออฟพูดอย่างหนึ่งแล้วแบบมันจุกมากจริงคือแบบ อาจารย์แบกเรามาทั้งชีวิต แค่นั้นแหละ
พี่พูดเหรอ
อ้าว <laughs> มัน ส่งอาจารย์ครับทุกคนก็มาส่งตั้งใจด้วยใจทั้งหมดที่มีก็จะมาส่ง
คือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกหนักนะแต่มันเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับว่าอาจารย์แบกพวกเรามาทั้งชีวิตอ่ะแล้ววันนี้เราแบกอาจารย์แค่นี้นะ ก็เปรียบเทียบฟัง
ครับก็ <laughs> คล้ายๆพี่ชายนะฮะ ก็ ตอน แบกอาจารย์ก็ เมื่อกี้นี้ก็บ่นอยู่โหหนักเหลือเกิน <laughs> พี่ออฟก็สวนมาแบบท่านแบกเรามาทั้งชีวิตก็ ต้อง
โดยเฉพาะนี่ไอ้นี่แบกหนักกว่าคนอื่นครับ
ใช่เป็นภาระหนักสุดนะ
ยิ่งกว่าลูก
ใช่ก็ อาจารย์ก็อย่างว่านะอาจารย์ก็แบบดูแลผมตั้งแต่เด็กก็ ทำแค่นี้ก็
เล็กน้อยครับ
ที่แบบเล็กน้อยใช่ก็มาส่งอาจารย์
นิวเหรอคะ
ครับ ก็ ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่เราผมเชื่อว่าลูกศิษย์ทุกคนอยากทำให้อาจารย์อยู่แล้ว ไม่ว่าอาจารย์อยากให้ทำอะไรเราก็ ทำให้ท่านได้อยู่แล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งละกันที่เราทำให้อาจารย์ได้
เปรียบเทียบกับอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ให้ พวกเราลูกศิษย์ทุกคน ถือว่าน้อยนิดมากครับ ถือว่าน้อยนิดมากเพราะสิ่งที่เราทำให้อาจารย์ ครับก็ช่วยกันลูกศิษย์ทุกคนก็ไปช่วยกัน แล้วก็ได้รับเกียรติจาก บรรดาพระญาติทั้งหลายของอาจารย์นะฮะที่ท่านก็ให้เกียรติอ้าว จัดการเลยจัดการเลย โดยมีก้องปิยะเป็นหัวหอก นะครับจัดอีเวนต์ทั้งหมด พวกเราก็มีหน้าที่รับคำสั่ง <laughs> แต่แยกปฏิบัติตามกันไป
ตลอด7-8 วันที่ผ่านมาค่ะเราได้เห็นแบบลูกศิษย์ลูกหาคนรักหม่อมน้อยมารวมตัวกันไว้อะไรครั้งสุดท้ายความรู้สึกเป็นไงบ้างคะแบบทุกคนได้มาแบบ
ก็อบอุ่นดีเนาะ เป็นครอบครัว
ทุกคน ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ จะไม่ค่อยได้เจอกัน เจอกันตอนเรียน แล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน วันนี้ เป็นวันที่ ได้มาเจอกัน มันก็คือเหมือนอาจารย์ก็เรียกมาเจอกันมารู้จักกันมาอะไรไม่ลืมนะอะไรนะแต่ทุกคนไม่มีลืม ไม่มีลืม เพราะว่าเรามีอาจารย์คนเดียวกันนะครับ
เหมือนรวมญาติของครอบครัว
เหมือนญาติ
เมื่อกี้นี้ถ่ายรูปรวมกัน ตรงข้างหน้านี่คือแบบ รู้สึกเหมือนแบบ คงเป็นโปสเตอร์หนังที่ยิ่งใหญ่มากนะถ้ารวมตัวกันได้ขนาดนี้
เรื่องแบบ
แบบอาจารย์
หม่อมน้อยจะอยู่ในความทรงจำในใจของลูกศิษย์ยังไงบ้าง
นำอีกแล้วถามนำอีกแล้ว
เขาใส่บิ้วไง
อะไรอ่ะถามว่าไงนะ
หม่อมน้อยยังไง
เหมือนกับว่าจากไปแค่ตัวจากไปแค่ตัว
แต่ว่าเจตนารมณ์ทุกอย่าง
คำสอนต่างๆยังอยู่กับใจกับ ทุกคนอยู่
คือครูบาอาจารย์นั่นนะ มีหน้าที่สอน ศิษย์เป็นที่เรียน แต่สิ่งที่ อาจารย์ จากเราไป สิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือสานต่อความคิด ทั้งหมดของอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์สอนมีอะไรบ้างอย่ามาง่าย อย่ามาสายมึง เรามีหน้าที่สานต่อ แค่นั้นไม่มีอะไร
เราทำงานในวงการนี้ยังไงคำสอนของอาจารย์ก็อยู่กับเราตลอดไปอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคำสอนของอาจารย์อยู่ในใจทุกคน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่พี่อ๊อฟบอกว่า เราเรียนรู้จากอาจารย์มาแล้ว เราจำได้อยู่ในใจก็แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์อยากให้ทำคือเราต้องทำครับ เราต้องลงมือทำอยากให้ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนลงมือทำในสิ่งที่อาจารย์สอนครับ
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรทำเพื่อเป็นการ
ระลึก
ถึงหม่อมน้อยไหมคะ
เห็นคิดกันไว้100 วัน
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอาจจะเอาภาพยนตร์ที่หม่อมน้อยทำไว้แล้วตัดไว้แต่มันเป็นเวอร์ชั่นที่หม่อมไม่ได้ฉายอะค่ะ อาจจะเอามาฉายกันในช่วงครบ100 วันของหม่อม แล้วก็ทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คิดไว้นะคะ ยังไม่ได้สรุปแน่นอน
ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวแจ้งอีกทีค่ะ ยังหาเทปไม่เจอ มีหลายอยู่
อันดากับฟ้าใสก็เจอ
เจอหรือยัง
มี
น่าจะเป็นอันค่ะ
มีเวอร์ชั่นที่แกตัดเองที่แกห่วงมากนะฮะ
มีเวอร์ชันที่แกตัด ค่ะ
เป็น uncut เป็นอะไร
เป็น director's cut
เป็น ค่ะ
ผมไม่เคยดูเหมือนกัน
ทุกคนไม่เคยดู
ถามเรื่องกำหนดการเกี่ยวกับพิธีการเก็บอัฐิหรือว่าลอยอังคารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ไปด้วย
ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ว่างนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าจะ
เก็บมาเก็บ
มีพิธีการเก็บอัฐิของพระอาจารย์ แล้วก็หลังจากนั้นพี่หน่อยคือน้องชายก็จะเอาอัฐิของอาจารย์ไปที่ปราณบุรี เพื่อทำการลอยอังคารในวันรุ่งขึ้น คือวันจันทร์
เช้าวันจันทร์
เช้าวันจันทร์เราจะลอยอังคารอาจารย์กัน ก็เสร็จพิธี
ค่ะแล้วถ้าพี่ออฟจะไปด้วยไหมคะถ้าสะดวก
ไปครับครับไม่ได้ติดงานอะไร ใครติดงานก็ทำงาน ลูกศิษย์คนไหนที่ไม่มางานอาจารย์ อาจารย์ไม่มีโกรธนะ เพราะอาจารย์ถือว่างานสำคัญที่สุด อาจารย์สอนไว้เสมอ แม้กระทั่งนิวชัยพล
นั่นอย่ายกตัวอย่างนี้
นี่จริงๆใช่ไหมก็บอกว่าไปทำงานก่อนไปทำงานก่อน
ไม่ควรยกอันนี้
ถ้าใครติดงานแล้วก็ไปทำงาน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่โกรธใครไปได้ไป ใครไปไม่ได้ก็อธิษฐานอาจารย์ แต่ใจเราคิดถึงอาจารย์เสมอครับ
เอาไม่ยกตัวอย่างผมเหรอ
แต่คิดว่าวันนี้หลาย ๆ คนคงมา
อยากดูเจคือซ้อมหนังเรื่อง Six Character เนี่ยครับ ทีนี้นิวชัยพลจะแต่งงาน อาจารย์ถามว่าแต่งงานสำคัญเหรอ เลื่อนไปได้ไหม มาซ้อมก่อน ไม่ใช่ถ่ายนะซ้อมนะ อาจารย์ถึงว่า เพราะฉะนั้น
แหละแกถึงงอนเรื่องแต่งงาน
ถ้าใครไม่มางานอาจารย์ไม่มีสิทธิ์โกรธไม่มีสิทธิ์โกรธ
แกบอกผมว่าสำคัญไหมเรียกไปก่อนได้ไหมมาซ้อมหนังเราก่อนได้ไหมอะไรผมก็ขอวันเดียวเท่านั้นแหละแต่งงาน แกก็มีงอนนิดนึงวันที่ผม
พูดไม่ออก
แต่งงานใช่
อยากบอกอะไรกับอาจารย์เราครั้งสุดท้ายครับพี่นก
จริงๆอยากบอกทีมงานค่ะ อยากบอกทีมงานพี่น้อยอยากบอกลูกศิษย์พี่น้อยทุกคนถ้าทุกคนมางานพี่น้อย7วันนี้นะคะ คือจะเห็นว่า ลูกศิษย์ ทำงานให้พี่น้อยแบบอย่างดีมากทุกวัน โดยที่หม่อมไม่ต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไชเลย คือทุกคนรู้หน้าที่แล้วก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนเหมือนที่แบบเคยอยู่กับหม่อม เพียงแค่เราไม่ต้องสอนเท่านั้นเอง <laughs> เราก็ทำจริงเลยทุกคนเสร็จงานทุกวันก็จะประชุมว่าวันต่อไปจะเป็นยังไงวันนี้มีอะไรต้องแก้ไข เดี๋ยววันสวดใครเป็นเจ้าภาพยังไงอะไรเงี้ยทุกวันเนี่ยจะมีการประชุมแล้วก็จัดการระบบงานอย่างดีมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าอยากบอกหม่อมว่าหม่อมภูมิใจได้เลยว่าแบบหม่อมสร้างคนไว้แบบอย่างดีมากไม่ใช่แค่นักแสดงอ่ะแต่ทีมงานทุกคนเลย จากนี้ไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วก็จะทำงานให้ดีอย่างที่หม่อมเคยสอนเคยสั่ง แล้วก็ทำได้จริงด้วยตรงเนี้ยนกเห็นทุกวันแล้วนกก็แบบดีใจแทนหม่อมอะค่ะแล้วเขาก็ทำมาก่อนหน้านี้เขาอยู่ดูแลหม่อมตั้งแต่วันแรกที่หม่อมป่วย ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นทีมงานเฉยๆ ก็อยู่กับหม่อมมาตลอดอยู่แล้วแต่วันที่หม่อมป่วยหม่อมอยู่โรงพยาบาลหรือหม่อมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาอยู่กับหม่อม24ชั่วโมง ก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนทีมงานของหม่อมทุกคนนะคะแล้วก็อยากบอกหม่อมว่า หม่อมสบายใจได้ว่าทุกคนแบบดูแลตัวเองได้รับผิดชอบแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีของหม่อมค่ะ
ก็ เหมือนกันครับความรู้สึกของ คนที่เป็นศิษย์อาจารย์ก็เหมือนกันทุกคนคือเราจะสานต่อสิ่งที่อาจารย์สอนมาไม่ให้สูญหายไปนะครับแล้วอาจารย์จะอยู่ในใจพวกเราตลอด นะครับ
พี่ชาย
คือ หม่อมเหมือนหว่านเมล็ดเอาไว้ในวงการแบบ ที่มีคุณภาพมากๆทุกๆคนอย่างที่พี่นกบอกไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียว แต่ทีมงานทุกคนคือ เป็นเมล็ดที่หม่อมหว่านเอาไว้ แล้ว ในทุกๆวันของชีวิต ก็จะระลึกถึงหม่อมเสมอเพราะว่า ทุกคำสอนของหม่อม เราได้ใช้จริงๆ ไม่ใช่แค่วิชาการแสดงแต่ การเป็นนักแสดงการอยู่ใน การทำงานตรงนี้การเป็นคนที่มีคุณภาพจริง ครั้งหลังสุดที่คุยกับหม่อม หม่อมบอกว่า วงการทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ แต่ทุกคนคนที่จะอยู่ได้จริงๆก็คือ อยู่ด้วยคุณภาพ อยู่ด้วยศรัทธาอยู่ด้วยความที่เป็นคนที่มีคุณภาพแล้วศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำรักและศรัทธาในสิ่งที่อาชีพตัวเองจริงๆแล้วทุกอย่างที่หม่อมพูดก็คือ มันพิสูจน์ให้เห็นละ อย่างที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เหมือนอย่างที่หม่อมพูดทุกคำ เป็นไปตามนั้นจริงๆ
เห็นไหม
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณแฟนๆ
<coughs> ก็ อุตส่าห์ <coughs> ไม่ร้องไห้มาตั้งหลายวันเนาะ บิวกันเก่ง <laughs> ก็ นั่นแหละฮะอย่างคือจริงๆพี่นกกับพี่ชายก็พูดได้ค่อนข้างเคลียร์แล้วฮะ คือคงต้องแค่ ขอบคุณทุกคนเนาะทุกทีมงานทุกคนแบบ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมาก ที่แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะฮะผมว่ารู้สึกว่าแบบ เราส่งหม่อมได้ สำเร็จแล้วแล้วก็ คงแค่แบบ นั่นแหละฮะคง แค่บอกหม่อมว่าไม่ต้องห่วงสิ่งที่ <coughs> ท่านสอนไว้ไม่หายไปไหนหรอกครับเราจะ แบกและ carry ตรงนี้ให้ แล้วก็สอนกันต่อนะก็ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์
คนสุดท้ายมักจะยากที่สุดเสมอ ก็ครับอย่างที่พี่ทุกคนบอกแหละครับว่า อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำทุกอย่างไว้ให้วงการบันเทิง ทั้งนักแสดงแล้วก็เบื้องหลัง ตอนนี้มันก็ถึงเวลาของพวกเราทุกคนแล้วลูกศิษย์ ที่จะถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ให้ ถ่ายทอดต่อไปแล้วก็ปฏิบัติตามที่ อาจารย์ได้สอนพวกเราไว้ผมว่าแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราทำมากที่สุดแล้วครับ